คิดเช่นง่วนเชียง วันนี้เราจะมาทำเมนูออส่วนทะเล วัตถุดิบจะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยจ้า เริ่มจากเทแป้งมันลงในถ้วยผสม ปรุงรสด้วยง่วนเชียงซอสหอยนางรม ง่วนเชียงซอสปรุงรสอาหารฉลากเขียว พริกไทยป่น น้ำเปล่า คนส่วนผสมให้เข้ากันจนได้เป็นเนื้อเนียนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพักเอาไว้ก่อน
Okay.
ต่อไปตั้งกระทะจนร้อน เอาถั่วงอกลงไปผัดให้พอสุกเล็กน้อย แล้วตักใส่จานพักไว้ ใช้กระทะใบเดิมเมื่อกี้นี้ เทน้ำมันใส่ลงไป นำกระเทียมลงไปผัดจนมีกลิ่นหอม ใส่ไข่ไก่ลงไป ตีให้ไข่แตก และรอให้ไข่สุกจับกันเป็นก้อน แล้วตามด้วยซีฟู้ดทั้งหมดเลย ผัดให้สุกเล็กน้อย แล้วใส่แป้งที่ผสมไว้ลงไป ผัดต่อไปเรื่อยๆ จนแป้งเริ่มใสและสุก จากนั้นใส่ต้นหอม ผัดให้เข้ากันเล็กน้อย ไปจัดจานกัน นำถั่วงอกใส่ลงไปก่อน ตามด้วยออส่วนทะเล โรยผักชีเพื่อความสวยงาม เสร็จเรียบร้อย
เพื่อนๆสามารถติดตามง่วนเชียงได้ทาง
ง่วนเชียงทุกหยดเพิ่มรสอร่อย